ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอย แล้วก็
ค่ะบีย่าค่ะ พาวลวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ที่บ้านบ้านทีวีช่อง
ทาง บ้านบ้านทีวี
เจ็ดสิบสาม นี่ครับ
ค่ะ
สำหรับท่านอื่นที่รับชมกล่องสัญญาณอื่นนะครับ
ค่ะที่มีกล่องรับสัญญาณดาวเทียมอื่นเนาะ จะสามารถรับชมได้ทางช่องทางไหนบ้าง เดี๋ยวเผื่อมีคนถามจะได้ตอบถูกเนาะ ก็ดังนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI นะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง เจ็ดสิบสาม แล้วก็ช่อง หนึ่งหนึ่งเจ็ด ค่ะ กล่องรับสัญญาณดาวเทียม Infosat นะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง เจ็ดสิบสาม กล่อง GMM-Z สามารถรับชมได้ที่ช่อง เจ็ดสิบสาม กล่อง IPM นะคะ ช่อง สองหนึ่งแปด ทาง Facebook Fanpage ก็มีนะคะ บ้านบ้านทีวีค่ะ แล้วก็ทาง YouTube Channel นะคะ บ้านบ้านทีวี เจ็ดสิบสาม Channel ค่ะ แล้วก็
ทางมือถือก็
ค่ะ
ทางมือถือก็ search คำว่ากังฟูเพย์บอยภาษาไทยก็จะได้ดูรายการย้อนหลังเป็นร้อยๆคลิปเลยแหละครับ
ค่ะ ค่ะ สะดวกสุดเนาะ
ดูกันจนเบื่อเลยครับ
เวลาแบบนั่งรถติดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เออมือถือสะดวกสุดเออ
เอามาดูนะ
อย่างนี้ก็ได้
คือนี่เป็นรายการนะครับ ที่จะคุยเฟื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษา
เรื่องใต้สะดือเรื่องความสัมพันธ์
เรื่องเรื่องไอ้จริงๆเรื่องนี้ไม่ค่อยมีคนที่จะเอานำมาพูดหรือว่ามาทำรายการอะไร
ค่ะ
เพราะว่ามันล่อแหลม
บางทีก็
แล้วมันอันตราย
เบี่ยงประเด็นนะคุณอาไป
สำหรับคือต้องเป็นมีความรู้จริงๆในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่รู้เฉพาะจุด
ค่ะ
มันต้องรอบรู้ไปครอบคลุมทั้งหมด แม้กระทั่งอารมณ์ความรู้สึกไอ้ความเป็นไปความเป็นจริงเรื่องอะไรต่างๆอะไรนี่
อืม ค่ะ
เผอิญผมก็รู้ๆกันอยู่ ผมอยู่ในวงการนี้วงการหนังสือมา สี่ห้าสิบ ปี เพราะฉะนั้นมีประสบการณ์แล้วก็มีข้อมูลที่เรียกว่าพูดง่ายๆเลยว่า
ค่ะ เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ ค่ะ
เหมือนกับ
ไม่ใช่เชิงวิชาการนะแต่ว่าเป็นการใช้ชีวิตจริงๆ
เป็นตำราล่ะเป็นตำราเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ทุกวันนี้ ในเรื่องเพศเนี่ย เรามักจะถูกครอบงำถูกกดดัน
ค่ะ
ไม่ให้มีความรู้จริง
ค่ะ
หรือว่าไม่ให้มีความสนใจใส่ใจในเรื่องราวเหล่านี้เพราะอะไรครับ
ค่ะ
เพราะเราถือว่าเป็นเรื่องที่สกปรกลามกหยาบคายอะไรต่างๆอะไรแบบนี้
ค่ะ
เรามักจะถูก ถูกมองเป็นอย่างนั้นหมดแต่จริงๆไม่ใช่นะเพราะว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ย
ค่ะ
ไหนในเรื่องอาหารการกินความเป็นอยู่ความอยู่รอด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีเรื่อง เซ็กเรื่องเพศ
ค่ะ
เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยกันทุกคน
ค่ะหนูว่าเขาน่าเอาจริงๆน่าจะนำเสนอเกี่ยวกับถ้าไม่ให้พูดถึงหรือว่าเอ่อเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเพศแต่ว่าปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องเพศมันยังมีอยู่นะคะคุณอาถ้าเกิดปัญหาแบบนี้จะป้องกันยังไงจะแก้ไขยังไง
ก็ต้องหาความรู้ไง
เออก็ต้องรู้แบบต้นสายปลายเหตุว่า
ก็ต้องหาความรู้ไง ใช่
ต้นต้นมันเป็นยังไงปลายมันถึงเป็นแบบนี้
ใช่ก็อย่างทุกวันนี้เห็นไหมล่ะที่ที่หึงกันหวงกัน
อืม ค่ะ
นะปัญหาไม่ลงตัวกัน
ค่ะ
นะไม่ยอมกันไม่อะไรกันแล้วก็ฆ่ากันอะไรกันแบบนี้
อืม
ก็ปัญหามาเกิดจากอะไรล่ะ
ส่วนใหญ่ก็จากเรื่อง
ความหึงความหวงความรักความใคร่อะไรต่างๆอะไรมันก็เรื่องเพศทั้งนั้นนะครับ
เรื่องเพศนี่แหละ ค่ะ เรื่องราวความสัมพันธ์ทั้งนั้นแหละ
แล้วคนเราจะได้ดิบได้ดีก็ต้องเรื่องเพศเหมือนกัน
ค่ะ
นะถ้าเรารู้จักใช้เพศ
ค่ะ
ระบบสืบพันธุ์เนี่ย
ค่ะ
ให้มันถูกทำนองคองธรรม
อืม
เพราะ ทุกอย่าง
ค่ะ
มันมีตัวบทกฎหมายมากำกับทั้งนั้น
ค่ะ
ผิดลูกผิดเมียเขาก็ไม่ได้จะไปล่วงล้ำล้ำเกินเขาก็ไม่ได้
จดทะเบียนซ้อนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
ทุกอย่างต้องเป็นความพึงพอใจแล้วก็เต็มใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
แต่ด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
อย่างในทุกวันนี้เขาก็ยังมีกำหนดอายุอีกว่าเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปด สิบห้า สิบสาม
ค่ะ
ยังต้องกำหนดอีก
อืม
เพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องที่สาหัสนะครับ
ค่ะ
ไอ้ที่เวลาเราหิวข้าวเนี่ยแล้วเวลาอาหารเนี่ย เรายังต้องเลือกเลย
เหมือนคุณหมอสั่งไงห้ามกินนั่นห้ามกินนี่
สะอาดไหม สะอาดไหมไอ้นี่สกปรกไหมไอ้นี่กินแล้วจะเป็นอะไรไหมเห็นไหมยังต้องเลือกเลยอาหารที่เรากินเนี่ยเรายังต้องเลือกเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ที่มันถูกต้องเหมาะสมกับกับแต่ละคนเนาะ
อ่าใช่ใช่เพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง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 เซ็กเรื่องเพศเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนเนี่ย
หนีไม่พ้น
มันจะต้องผจญกับมัน
ค่ะ
เราจะต้องเจอกับมันเพียงแต่ว่าเราทำอะไรแล้วมันถูกต้องถูกวิธีหรือเปล่า
ค่ะ เอาว่าไม่ผิดไม่ผิดคนอื่นไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็โอเคแล้ว
ใช่ ไอ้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 นี่คือหัวใจนะครับ
ค่ะ
อย่าไปคิดว่านั้น
วันนี้มีคำถามจากทางบ้านค่ะคุณอาหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเขามาอยู่ด้วยกันแล้วอาจจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็เถอะแต่ว่าอยู่ด้วยกันมาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยค่ะคุณอาจำเป็นไหมว่าเขาจะต้องใช้เงินกระเป๋าเดียวกันนะคุณอาหรือว่าต้องแยกกระเป๋าหรือต้องยังไงคะคุณอา
คือถ้าพูดจริงๆแล้วมันร่วมหัวจมท้ายกันแล้วมันอะไรมันก็รู้กันอยู่แล้วอะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเปิดใจกันได้มากน้อยแค่ไหน
อืมบางทีแบบฉันมีเรื่องส่วนตัวนั้นจะต้องใช้เรื่องอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมล่ะ ทุกคนมันก็มีมีภาระมีหน้าที่ทางฝ่ายผู้ชายก็มีพ่อแม่ญาติพี่น้องของทางฝ่ายชาย
ค่ะ ค่ะ
ทางฝ่ายหญิงก็มีพ่อแม่ญาติพี่น้องของทางฝ่ายหญิง
ค่ะ
ซึ่ง ต่างคนต่างก็ต้องคอยใส่ใจดูแลอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการมาจับครองคู่กันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ว่าใหญ่กว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไอ้
ก็เดี๋ยวแบบจะมีปัญหาแบบเอ้ยทำไมเธอใช้เยอะทำไมนี่ฉันใช้ไม่ได้ใช้เลยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไอ้อันนี้มันเรื่องส่วนตัวอันนี้มันเรื่องส่วนตัวแล้วเพราะว่า
อ๋อค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยพอรักกันเนี่ยพอเริ่มต้นรักกันใหม่ๆเนี่ย
อะไรก็ได้หมด
ไม่ได้มองอะไรทั้งนั้นอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ขอให้ฉันรักเธอเธอรักฉันเท่านั้นเอง
หวานแหววหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
แต่พอไอ้ความรักมันสุกงอมปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันหง่อมแง้มปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
นะมันเริ่มที่จะมองหาตัวช่วยแล้ว
ค่ะ
เริ่มที่จะว่าเอ้ยไอ้นี่ก็ผิดไอ้นั่นก็ถูกไอ้นี่ก็ผิดเนี่ยคนเรามันก็เป็นอย่างนี้
ตอนแรกยอมได้
พอเวลา พอเวลาหิวขึ้นมาเนี่ย คนเราพอเหมือนกับคนคนเราเวลาหิวขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
อะไรก็กินได้ทั้งนั้น
หิวมากๆอะไรก็ได้ตอนเนี้ยมาม่าก็เอา
ใช่ไหม แต่ถ้ามันไม่หิวมากเนี่ยเราเลือกละ
ทนได้ขับรถไปไกลก็อ่าไม่เป็นไรรอรอ
อ่าอ่าอ่านี่นี่ไงเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับเหมือนกันแล้วครับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกอะไรต่างๆอะไรมันก็เหมือนกับการกินการอะไรเหมือนกัน
อืม ค่ะ
มันมันมันจะมันมันจะแบบว่าจะมาเกี่ยงงอนกันเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างนั้นอันนั้นมันภายหลัง
อืม
ส่วนมากมันภายหลังเห็นไหมคู่แต่งงานเจ้าสาวเจ้าบ่าว
อืม
จะยังไงก็ได้วันนั้น
ค่ะ
วันแต่งจะก้มโค้งจะก้มคุกเข่าจะอะไรยอมทั้งนั้น
ค่ะ
แต่พ้นไปสักสามวันสี่วันอาจจะไม่ยอมละ
<laughs>
ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> มัน มันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืมกับเหมือนแบบถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนี่ก็คือบางคนยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะแบบได้มาคบกับคนนี้แต่พอได้คบแล้ว ความตัวของตัวเองก็เริ่มกลับมานะคุณอาเออเหมือนโปรโมชั่นนะช่วงโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็ มันแน่นอนอยู่แล้วมันแน่นอนอยู่แล้ว ก็เหมือนก็เหมือนกับ อาหารการกิน
ค่ะ
อาจจะชอบเปรียบกับอาหารการกินเพราะมันมีลักษณะคล้ายคลึงกัน
ค่ะ
ไอ้ของที่เราชอบเนี่ยเราก็กิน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 มันเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็ต้องมีวันหนึ่งที่เราไม่ รู้สึกว่ามันเอื่อมแล้วอ่ะ
ค่ะเออวันนี้เบื่อกินอย่างอื่นอืมค่ะ
ก็ต้องหาของอย่างอื่นกิน คนขายข้าวขาหมู
ค่ะ
เห็นร้านข้าวมันไก่ก็อยากจะกินข้าวมันไก่
อืม
เบื่อไอ้ข้าวขาหมูของตัวเองที่เห็นอยู่ทุกวัน
ค่ะ
คนขายข้าวมันไก่ก็เห็นข้าวขาหมูก็อยากจะกิน
ค่ะ
เบื่อไอ้ข้าวมันไก่ของตัวเองก็ฉันได้ฉันนั้น
อืม
คนเรา ทีนี้ ในการที่จะครองคู่กันแล้วก็เอ่อถ้าอย่างที่หนูบอกว่าคนละกระเป๋ามั่งหรือว่าอะไรมั่งไอ้เนี่ยไอ้นั่นมันปัญหามันมันปัญหาแตกปลายออกไป
ค่ะ อื
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ม
การที่จะจับคู่มาสมสู่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
มันต้องร่วมหัวจมท้ายกันแล้ว
ค่ะ
ต้องไม่มีอะไรปิดบัง
อืม
มีอะไรต้องพูดความจริง
ค่ะ
สู้สู้ด้วยกันอดก็อดด้วยกันมันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วครับ
อืม อ
ใช่ไหม
ืม
ถ้าไอ้มาเกี่ยงกันว่าเคยใช้เงินเยอะใช้ใช้เงินน้อยอะไรอย่างนี้ไอ้นี่มัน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 
ค่ะ
มันปลายปลายเหตุแห่งความแตกแยกแหละ
อืมแล้วถ้าสมมุติเป็นคู่ที่แบบเขาใช้กระเป๋าแยกกันอยู่อะแล้วถ้าวันหนึ่งแบบเขามีความรู้สึกเอ๊ะ
คือบอกคือบอกตรงๆเลยคือบอกตรงๆเลยคนเราถ้าจะอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ต้องไปแยกกระเป๋าหรอก
อยากจะรวมทำไงดี ค่ะ
ในกระเป๋าเธอมีเธอมีห้าร้อยในกระเป๋าฉันมีสี่ร้อย
อืม ค่ะ
รู้กัน เราจะใช้กันยังไงพรุ่งนี้จะเหลือเท่าไหร่เราจะใช้กินเท่าไหร่ซื้ออะไรซื้อข้าวซื้ออะไร
ค่ะ ค่ะ อืม
มันต้องรู้กันหมดแล้วมันไม่ใช่ต่างคนต่างแอบแฝงต่างคนต่างใช้ไอ้อย่างนั้นก็อยู่กันไม่ยืดหรอก
แล้วถ้าบางทีแบบบางคนอยากจะอยากจะเอาเงินก้อนเนี้ยเอาไปทำอะไรสักอย่างแต่แบบถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง
ก็ปรึกษากันไง
ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งรู้ก็ไม่ชอบแน่เลยต้องว่า
ก็ปรึกษากันไง
อืม
ก็เราก็ต้องปรึกษากันสิเราถ้าการใช้ชีวิตคู่แล้วเนี่ยปรึกษากันเลย
ค่ะ อื
จับเข่าคุยกันเลยว่าจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะโอเคบางทีเขาอาจจะมีข้อคิดที่ดีเอ้ยไอ้ไอ้อย่างนี้อย่าเพิ่งต้องอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อน
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ปรึกษากันได้ของการใช้ชีวิตคู่
แล้วถ้าปรึกษาแล้ว
มันไม่ใช่มีการแอบแฝง
เออถ้าปรึกษาแล้วแล้วอีกฝ่ายบอกว่ายังก่อนดีกว่ายังไม่จำเป็นแล้วแอบไปซื้อกลับมาอย่างเงี้ยให้เห็นน่ะ
นะ อันนั้นก็เวรกรรม อันนั้นก็เวรกรรมเวรกรรมแล้ว
เออ
คนจะอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องรู้จักในทางหนีทีไล่รู้จักทางทางออกทางไป
ค่ะ
แต่ต้องรู้กัน
ไม่ใช่ทำมาแล้วจะเอาไปซ่อนไว้ที่อื่นเมื่อไหร่เอากลับมาที่เดิมอยู่ดีอะ
มันถึงจะ ใช่มันถึงจะครองคู่อยู่ด้วยกันงานอ่าอ่าอ่า
เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจบีย่าค่ะ
เป็น
ช่วงที่สองของรายการแล้ว
ช่วงที่สองของรายการนะครับ
เบรกสุดท้าย
ครับเราก็ต้อง
ค่ะ
นำเสนอบอกให้ท่านผู้ชมที่บางทีเปิดรับชมใหม่ๆเพิ่งเจอก็จะได้รู้ว่า
ค่ะ
ใครเป็นคนจัดใครเป็นคนทำ อย่างน้อยที่สุด
ค่ะคุณอา
มันก็จะทำให้
ช่วงเนี้ยที่หนูแบบเปิดดูใน Facebook อ่ะคือไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นเหมือนกันเหมือนกันกับหนูหรือเปล่านะแต่หนูเห็นว่าแบบเพื่อนของหนูอ่ะในฟีดอ่ะคือแบบช่วงเนี้ยมีการสูญเสียเยอะมากเลยญาติตายคนนั้นตายคนนี้ตายคือแบบหดหู่มากอะคุณอาแบบคนตายเยอะมากในเฟซตอนเนี้ย
มันเป็นธรรมชาติ
เราเรามีวิธีที่จะแบบเขาเรียกว่าปลอบใจเพื่อนหรือว่าให้กำลังใจยังไงดีคะคุณอาถ้าแบบสักใครสักคนของเราเจอกับเรื่องเศร้าอยู่อะ
ก็ก็บอกว่าเป็นตอนนี้รู้ไหม
บางทีอกหักอยู่อย่างเงี้ย
ปีหน้าเนี่ยนะ
คะ
จะเข้าสู่สังคมคนสูงอายุแล้วนะ พูดง่ายๆเลย
อืม
สิบคน
ค่ะ
จะมีคนสูงอายุสามคนละ จะมีอายุสามคนแล้วนะคนสูงอายุสามคนหนุ่มสาวสักสี่คน
อืม ค่ะ แล้วก็เด็กอีก
เด็กอีกแล้วก็เหลือเอาไอ้กลางๆไอ้สี่สี่ห้าสิบสักอีกสักสองสามคน
อืม อืม
แล้วต่อไปเนี่ยจะเป็นคนสูงอายุเดินมาสิบคนเนี่ยมีคนสูงอายุสองสามคนแล้ว
อ
มันรู้สึกืว่าเท่าไหร่นะ
ม
สิบสามล้านหรือ สิบสามล้านกว่าแล้วนะคนสูงอายุที่อยู่นะตอนนี้นะเยอะนะ
อืมหมายถึงที่เกินหกสิบใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
เกินหกสิบเนี่ยเยอะขึ้นมาแล้วนะ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่า มันเด็กรุ่นหลัง
ไม่ค่อยแต่งงาน
ไม่ใช่ไม่ค่อยแต่งงานมันแว้นมันซิ่งไปกันก่อน
อ๋อแต่ว่าพวกที่แบบว่าท้องก่อนวัยอันควรเป็นคุณแม่วัยใสก็เยอะนะคุณอา
อันนั้นเด็กโตขึ้นมาก็จะไม่มีคุณภาพ
อ๋อเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่มีคุณภาพ
ไม่เป็นพี่เดียว
อืม
คือหมายความว่าคุณภาพจริงๆ
ต้องเป็นเกิดมาจากความพร้อมเนาะคุณภาพชีวิตที่ด
ความพร้อมความเต็มใจของทั้งสองฝ่ายอะไรต่างๆอะไรอย่างนั้นมากกว่า
ี ค่ะ ค่ะ โตมาด้วยคุณภาพ
ก็เราสังเกตดูไหมล่ะเดี๋ยวนี้ลองไปตามบ้านนอกสิ
ชีวิตที่ดี ค่ะ
ลองไปตามชนบทสิ
ค่ะ
จะมี เด็กเล็ก เด็กวัยเรียน
ค่ะ
ประถม อยู่กับใครอยู่กับตากับยาย
ตายาย ที่อยู่กับพ่อแม่ไม่ค่อย
แล้วพ่อแม่ล่ะ พ่อแม่บางทีก็แยกทางกันบางทีก็อยู่ใน
ไปทำงาน
ทำงาน ต่างจังหวัดในกรุงเทพมั่งอะไรมั่ง
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยให้ตายายก็เลี้ยงหลานไป
บางทีก็มีครอบครัวใหม่แล้วก็เอาลูกไปให้
แล้วเนี่ย เห็นไหมล่ะ
ตายายเลี้ยง
แล้วสังคมเป็นไปแล้วในในกรุงเทพมันก็เต็มไปด้วยการตีนถีบปากกัด
ค่ะ
เพราะว่าหนุ่มสาวในการต่อสู้
ค่ะ
คนสูงอายุไม่ค่อยอยู่นะในกรุงเทพ
ไม่ค่อยอยู่ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่ามันมันมัน
วุ่นวาย
คือวุ่นวายอย่างหนึ่ง
เทคโนโลยีเยอะด้วยไม่รู้เทคโนโลยี
แล้วก็
<laughs> อยู่ไม่ได้
อยู่ไปก็ไร้ค่า
ค่ะ
อยู่ไปก็เหมือนกับเป็นภาระให้เขา
มันอยู่เกะกะเขาอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออเกะกะเขาไปอยู่บ้านนอกดีกว่าเพราะฉะนั้นในกรุงเทพนี่มีแต่ความรีบร้อนความรีบเร่งหนุ่มสาวอะไร
อืม เนาะบางทีกลับบ้านมาก็อารมณ์เสียใส่อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นั่นมันก็
รถตรงรถติดอะไรอย่างเงี้ยก็พาหงุดหงิดไป
นั่นก็อีกเรื่อง มันมันคนสูงวัยตอนนี้ต้องพยายามใส่ใจที่จะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองคือ พอสูงวัยขึ้นมาเนี่ยทำอย่างไรก็ได้
ค่ะ
ทำตัวอย่าให้เป็นภาระกับลูกหลาน
อืม
อันนั้นถึงจะมีความสุข
อ
ถ้าตืราบใดที่เป็นภาระให้กับลูกหลานแล้วสูงอายุขึ้นมาก็ไม่มีความสุขไม่มีความหมาย
ม อืมพอยิ่งถ้าสูงอายุก่อนก่อนก่อนที่จะเลิกทำงานเนี่ยถ้ายิ่งหาเงินเองได้แล้วแล้วพอแบบมาช่วงเกษียณหรืออะไรเงี้ยหาเงินไม่ได้แล้วต้องให้แบบลูกหลานส่งมาให้ก็ยิ่งจะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไหมคุณอา
ใช่ไหม ถามที่ว่าคนสูงอายุเนี่ยนะเอากันสี่ห้าสิบตอนเนี้ย
ค่ะ
ที่นอนดูทีวีอยู่ตอนเนี้ยพวก
ค่ะ
จะจะพูดเฉพาะสี่ห้าสิบนะ
ค่ะ
เอาตัวรอดไปวันๆก็ เต็มเกินแล้ว
อื
จะไปสะสมอะไรกับไอ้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 ที่ว่าให้มันเหลือหกสิบแล้วเราจะได้สุขสบาย
ม
ตอนนี้วันๆก็ตีนถีบปากกัดนี่เอาตัวรอดไปประจำวันก็ลำบากอยู่แล้ว
เนาะถ้าบางคนแบบไม่มีเงินเก็บแบบคิดเอาไว้แบบ
นอกจากนอกจากบางคนรับราชการอะไรมีเบี้ยบำนาญมีบำเหน็จบำนาญอะไรอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่
อืม ถ้าเป็นอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้า
แต่ ก็อีกแหละ
คะ
พอลูกพอหลานจะต้องเรียนจะต้องส่งเสียจะต้องอะไรล่ะ
ก็เอาตรงนี้เรามาส่ง
มันก็ต้องจะต้องเอาไปกู้เงินเข้ามาบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
สมัยนี้มันมัน บอกว่า สูงอายุขึ้นมาแล้วจะจะให้มีความสุขสบายเนี่ยลำบากเหลือเกิน
อืม
ดูดิตามท้องถนนข้างถนนบางทีตามตลาดเนี่ย
ขายลูกอม
ยายอายุหกสิบเจ็ดสิบมานั่งขายผักขายของขายอะไร
ขายลูกอม ค่ะ
ทำไมลูกหลานไปไหนล่ะเราก็มานั่งนึกว่าลูกหลานทำไมทำไมไม่ไม่ให้คนที่อายุสัก
ขายพวงกุญแจ อืมเห็นแล้วก็
สามสิบสี่สิบมาค้าขายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำไมหกสิบเจ็ดสิบยังต้องไปนั่งค้าขายยังมานั่ง ทำอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันก็ไม่ใช่อ่ะนะ
ค่ะ แต่บางทีแบบมันเป็นความชอบของผู้ใหญ่อะคุณอาอยู่เฉยๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำอยู่บ้านก็ได้ไหมแล้วให้ลูกหลานไปขายอะไรเงี้ย
มันไม่มากหรอกมันไม่มากหรอก
อืม
เชื่อเถอะมันไม่มากหรอกมัน
อืม
มันในสภาวะจำยอมที่จะต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด
มันไม่มีทางเลือกอะเนาะ
ใช่
อื
ทีนี้มันคนเราคนเรามันก็อย่างว่าแหละจะมีสักกี่คน
ม
จะมีคนสูงอายุสักกี่คนที่ไม่เป็นภาระกับลูกหลาน
ค่ะ
ร้อยคนเนี่ยมีไม่เกินสิบคน ที่ไม่เป็นภาระกับลูกหลานคือหมายความว่ามีเงินสะสมมีเงินตกเบิกมีเงินอะไร
อืม ค่ะ
แล้วลูกหลานก็ทำงานดีอะไรก็ไม่เกี่ยวข้องกันก็โอเค
ค่ะ แล้วอย่างนี้หมายถึงถ้าปีหน้าเป็นเขาเรียกว่าปีแห่งผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุเลยผู้สูงวัยเลย
โอ้อย่างนี้ก็คืออัตราของการ การเจ็บป่วยการเสียชีวิตก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าคนคนสูงอายุก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะโรคภัยเยอะอะ
โอ้แน่นอน ก็เดี๋ยวนี้ คนที่เขาลงทุน คนที่มีเงินเขาลงทุนอะไรรู้ไหม
ค่ะ ประกันชีวิต
สร้างโรงพยาบาล
อ๋อ ค่ะ
อ้าวนี่เรื่องจริง บางคนเนี่ยอย่างตอนเช้าดูทีวีตอนดูข่าว
อืม ค่ะ
บางคนน่ะที่เขามีเงินน่ะนะ
ค่ะ
เขาเป็นเจ้าของ โรงพยาบาลสิบสี่แห่งสิบห้าแห่ง
อื
เนี่ย
ม หมายถึงคนที่เขามีทุนนะเนาะเขาต้องลงทุนสูงใช่
ทำอะไร ก็เขามีทุนไง แล้วอะไรที่มันจะได้กำไรดีเท่านี้เพราะคนเราต้องเจ็บป่วยอยู่แล้ว
ค่ะไม่ต่อราคาหมอสักนิดด้วยขอต่อก็ไม่ได้หมอลดให้หน่อยได้ไหมก็ไม่มีนะ
เป็นโรคนั้นโรคนี้เป็นไข้นั้นไข้นี้ คนไหนมีเงินมีเงินหน่อยก็บางทีเห็นไหมอย่างเพื่อนนายอีกคนหนึ่ง
เอกชน
ไปส่องกล้องไปนอนโรงพยาบาลคืนสามแสนกว่า
โอ้โห
แล้วสามแสนกว่าอย่างพวกเรานี่โอ้โห แม่งปีหนึ่งนี่จะได้หรือเปล่าเนี่ยเราคิดดูดิ
ค่ะ
อันนี้ให้คนรวยเขาไป
อืม ค่ะ
คนรวยเขาเขาก็สามารถเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า
เขาหาได้เยอะเขาก็ใช้เยอะนะ
เห็นได้ข่าวบอกว่าสามสิบบาท
ค่ะ
สามารถที่จะควบคุมถึงโรคมะเร็งได้แล้วนะ
จริงเหรอคะ
เห็นประกาศมาแล้วเห็นประกาศมาแล้วว่าสามสิบโรคมะเร็งนี่ก็ใช้สามสิบบาทรักษาได้
อืม นึกว่าได้แต่ยาพารา
แต่กว่าจะได้เลยพ่อคุณเอ้ย
ค่ะ
ไอ้โรงพยาบาลมันไม่คุยดีกับเราหรอก
ค่ะ ต้องยื่นเอกสารหลายหลายอย่างอะหนูว่า
<laughs> โอ้ย
อืม
ลำบากเหลือเกิน
ค่ะ
คือยังไงก็ตาม พยายามทำร่างกาย สร้างร่างกาย
ค่ะ
ภูมิต้านทาน อะไรต่างๆให้เรามีความกระชับ
ค่ะ
มีความแข็งแรงให้กับตัวเองเถอะครับ
ค่ะแล้วถ้าทางด้านทางด้านจิตใจอะคุณอาสูญเสียคนที่รักไปหรืออะไรอย่างเงี้ยจะจะทำยังไงดีจะปลอบยังไงดีคะ
จริงๆนะ
เพื่อนเพิ่งอกหักอะเพื่อนเพิ่งอกหัก
อ่ะ
จะเป็นจะตายร้องไห้โอ้โห
ใครที่อกหัก ใครที่อกหักใครที่สูญเสียความรักนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้นึกถึงว่านั่นคือบทเรียนบทเรียนที่สอนให้เรารู้จักรักตัวเอง
อืม พิสูจน์ใช่ไหมว่าเราจะรักตัวเองมากแค่ไหน
ใช่
อืมคนบางคนทำร้ายตัวเองคุณอาเพื่อให้เขากลับมา
ก็คนเขาไม่รักเราแล้ว
อืม
แล้วเรายังไปรักเขาแล้วเราไม่รักตัวเองแล้วจะได้อะไร
ค่ะ อืมหนูเห็นนะในเฟซมีแบบเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งที่เขาอกหักแล้วแบบเฮ้ยเขากินยาฆ่าตัวตายเลยอ่ะแต่ไม่ตายล้างท้องทัน
บท เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเป็นความเป็นความ
อืม
การผิดหวัง
ค่ะ
นะการผิดหวัง
ค่ะ
ทั้งความรักทางด้านการงานหรือด้านความผลสำเร็จอะไรต่างๆทำให้เราเนี่ยเอาตรงนั้นมาเป็นบทเรียนในการรู้จักรักตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
รู้จักในการที่จะต่อสู้กับมันแค่นั้นน่ะ
แต่หนูว่าทุกๆการเจ็บปวดมันทำให้เราแข็งแรงขึ้นนะคุณอา
ใช่ใช่
พอเราหายแล้วเราจะแข็งแรงขึ้นเยอะเลย
ถ้าเราไม่เคย ก็เราไม่เคยล้มเลยเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าล้มมันเป็นยังไงแต่ถ้าเราเราล้มสักครั้งหนึ่งเรารู้ว่าเฮ้ยล้มแล้วมันเป็นอย่างนี้นะเจ็บเราจะเจ็บตรงนี้นะเราก็พยายามที่จะไม่ให้ล้ม
อ่า รอบหน้าอย่าลงท่านี้ <laughs> รอบหน้าไปลงท่าอื่น
เออมัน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 
<laughs> ท่านี้เจ็บ
มันมันมันชัดเจนอ่ะมันชัดเจนอ่ะ
อืม ค่ะ
ทีนี้คนเรามันก็งมงายหลงไหลกับมันบางคนเห็นไหมพลาดผิดพลาดหวังพลาดรักที่ฆ่าตัวตาย
คะ อืมตัดอนาคตตัวเองไปเลย
อะไรต่างๆอะไร ไม่เข้าใจเลยเขากลับสมน้ำหน้าอีก
ค่ะ อืม
เนี่ยถ้าฉันอยู่กับไปแล้ว
โอ๊ยตัดสินใจไม่ผิดนะที่ที่เลิกกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
งมงายแบบ เอออะไรแบบเนี้ย
ต้องทำให้เขารู้สึกว่าแบบไม่น่าทิ้งไปเลยเสียดายต้องทำให้เขาเสียดายสิใช่ไหม
อย่างอย่างอาเนี่ย
ค่ะ
อย่างอาเนี่ย จะมีผู้หญิงสักสามสี่คนนะ
ค่ะ
ที่เขาเสียดายนะ
อืม
ที่เขาเสียดายอานะ
ค่ะ
อ่ะเราบอกบอกกันอย่างนี้เพราะอะไร
ค่ะ
ถ้าเราเราสมมติว่าเราวันนี้เราไม่ดี
ค่ะ
เราต้องทำให้ดีกว่าวันนี้
ค่ะ
อย่างน้อยเราไม่ไปประชดเราไม่ไปอะไรเนี่ยแต่ทำให้ดีเพื่อให้เขาเนี่ยสำนึกถึงความสูญเสีย
ว่าเขาเสียอะไรไปเออ
เสียอะไรเราไป คนทุกคนเนี่ย
ค่ะ
บางทีเนี่ยมีเพชรอยู่ในมือเนี่ย
ค่ะ
กลับไม่รู้ค่า
อืม
จนกว่าเพชรนั้นน่ะมันจะหายไปหรือมันจะจะถูกใครเอาไปแล้วถึงจะมานั่งนึกเสียดายโอ้ยเพชรเม็ดนั้น
ค่ะ
ลุงนี้มากล่อมเกลามารักษามาดูแลมัน
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะคุณอาที่มานั่งเสียดายผู้หญิงเวลาเลิกหลังจากเลิกกันไปแล้วอะ ผู้หญิงจะไม่ค่อยมีนะสมมติเลิกเลิกกับใครไปแล้วแล้วแบบอุ้ยเสียดายผู้ชายคนนี้จังเลยอยากกลับไปคบคืนดีอะไรอย่างเงี้ยจะมีแต่ผู้ชายที่แบบที่กลับมาง้อ
ผู้หญิงอ่ะ คือมันมันจะมีส่วนหนึ่งอยู่ มันผู้ผู้หญิงมันจะมีมีความได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่ง
คะ ซับซ้อนจริงๆค่ะ
ผู้หญิงมันจะมีความได้เปรียบอย่าง มันก็เหมือนกับว่า มัน มีความ มีความสวยมีความหอมอยู่ในตัว
ค่ะ
ผู้ชายไม่มีความหอมหรอก
ค่ะ
ผู้ชายต้องเอาความดี
ค่ะเขาแรก
แต่ผู้หญิงเนี่ยเอาความสวยกับความหอมเข้าไปล่อได้อีก
ค่ะ อืม
ก็เหมือนกับดอกไม้น่ะ
ค่ะ
ไอ้ไอ้ผึ้งตัวนี้แมลงตัวนี้มาตอมแล้วมันไปเดี๋ยวผึ้งตัวอื่นมันก็มาตอมมันก็มาดมอยู่นั่น
ค่ะ อื
ใช่ไหมล่ะ
ม ถ้ามีสิ่งที่เขาต้องการอยู่
ทีนี้ ใช่
ค่ะ
มันก็ต้องเข้าใจอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราใช้ชีวิต ของการใช้ชีวิตคู่
ค่ะ
กับครอบครัวถ้าเราทำชีวิตคู่กับครอบครัวให้มีความสุขเสียก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วข้างนอกค่อยไปว่ากัน
การรักษาชีวิตคู่ให้อยู่
นี่ ภายในยังโอ้โห
ค่ะ <laughs> ร้อนรุ่ม
ภายในยังยังงึมงำงึมงำกันอยู่แล้วคุณจะไปหาข้างนอกให้มันมีความสุขเป็นเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ค่ะแล้วหัวใจสำคัญนะคะของการมีชีวิตคู่นั่นก็คือเรื่องสมรรถภาพค่ะคุณอา
อันอันนี้บอกตรงๆเลย
นี่เลย
ถ้าเรื่องสมรรถภาพนะครับผมแนะนำนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชายที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าท่านรู้สึกว่าตัวเองนะครับมีสมรรถภาพทางเพศนะครับ
ค่ะ ไม่ขยันขันแข็ง
เสื่อม ถอยไม่ค่อยตึงตังไม่ค่อยดึงดังไม่ค่อยได้ความรู้สึกที่ดีพอ
ค่ะ
ผมแนะนำอย่าปล่อยให้มันตกต่ำอยู่อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ต้องรู้จักในการเสริมในการเติมแล้วดับเบิลแม็กพัดตัวนี้
ค่ะ
ผมเป็นคนที่สัมผัสมาตั้งแปดปีกว่าแล้ว
ทดลองเอง รีวิวเอง
ผม ผมถึงกล้าที่จะพูดทุกวันนี้ที่ผม
ค่ะ
มีศักยภาพมีความตึงตังดึงดังนี่ก็เพราะดับเบิลแม็กพัดตัวนี้กล้าพูดนะครับไม่ได้มาเพื่อมาจูงใจอะไรแล้วครับอันนี้พูดจากด้วยความเป็นจริงนะครับ
ค่ะ ลองเองถึงอธิบายได้เต็มปากไง
อยากจะให้คุณผู้ชมที่กำลังหงอยหงอยเหงาเหงาไม่ค่อยมีความแข็งแรงไม่ค่อยมีความแข็งแกร่งอะไรให้ตื่นตัวขึ้นมาครับ เอาดับเบิลแม็กพัดตัวนี้ไปทานรับรองเลยว่าท่านจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสุภาพบุรุษได้อีกครั้งหนึ่ง
ปลุกความหนุ่มในตัว
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษฉลองครบรอบ เก้า ปี Double Max Plus นะคะ หนึ่งกระปุกแบบนี้นะคะ มี หกสิบ แคปซูลค่ะ ทานได้ สอง เดือนนะคะ แถมมากับตัวนี้ค่ะ เป็นฉบับพกพานะคะ ออกนอกสถานที่ได้ใน หนึ่งแพ็คเนี่ยจะมี สี่ แคปซูลค่ะ แล้วก็ยังจะมีกางเกงชั้นในชาย ดี บี เอ็ม พี เนื้อผ้าดีใส่สบายแบบนี้นะ ให้ไป หนึ่ง ตัว อ่ะ ไหนๆก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ เราจะมีปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะ ให้ไปอีกหนึ่งอันนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ยังไม่หมดค่ะคุณอา ของแถมสุดพิเศษนะคะ คิดค้นขึ้นมาสำหรับแฟนๆรายการของเรานะคะ นี่เลยเป็น Double Max Plus สำหรับคุณสุภาพสตรีเป็นสูตรน้ำค่ะคุณอา ให้ไปสามหลอด
อัน อันนี้เป็นการฉลองครบรอบ เก้า ปีของดับเบิลแม็กพัทสมุนไพรที่ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพของคุณผู้ชายให้
ปลุกความเป็นชายขึ้นมาอีกครั้ง
เกือบทั้งประเทศให้มันแข็งแกร่งขึ้นมายังหลงเหลือหลายอีกหลายหลายท่านที่ยังหง่อมแง้มอยู่นะครับอย่าให้มันปล่อยผ่านไปได้นะครับ
ค่ะ
ชุดสุดคุ้มนี้นะครับ
เซ็ตสุดคุ้ม เสนอราคา
สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองครับหกสิบแคปซูลทานได้สองเดือนนะครับ
อ่า คุ้มมากๆ สนใจก็ติดต่อสอบถามคุณอาได้เบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วเนาะ
สนใจเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่เลยปรึกษากับกังฟูได้เลยครับกล้าการันตีครับ
ค่ะ แล้วหลายหลายคนถามมานะว่าสูตรน้ำมันใช้ยังไงมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้เลยสำหรับที่คุณผู้ชายนะคะเขาเรียกว่า เอ่อเล้าลมน้อย ร่างกายของคุณผู้หญิงยังไม่มีความพร้อมนะคะ อันนี้เป็นเครื่องเตรียมความพร้อมสำหรับคุณสุภาพสตรีเลยเนี่ย
คือเป็นสูตรน้ำดับเบิลแม็กสูตรน้ำสำหรับในการกระตุ้น
ค่ะ วอร์มร่างกาย
ทำให้เพศหญิงเนี่ยวอร์มร่างกายได้เร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ อุ่นเครื่องอุ่นเครื่องรอ
ได้สร้างสรรค์อารมณ์สร้างสรรค์ความรู้สึกได้ เร่งเร่งมันขึ้นมา
จากแมวน้อยเป็นเสือสาว
ให้ทันกับทาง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 ฝ่ายคู่ต่อสู้ว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ จะได้เข้าเส้นชัยพร้อมกันอ่าปกติคุณผู้ชายไปก่อนตลอดเลย
ใช่
นี่เลย
อันนี้ ดื่มก่อนที่จะนะครับมีกิจกรรม
มีนัดหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองครับ
เป็นแบบหลอดหักออก
และมันก็จะช่วยทำให้ของของฝ่ายชายก็ดับเบิลแม็กพลัสแคปซูล
มีแคปซูลแล้ว ค่ะ
นะครับหนึ่งชั่วโมงฝ่ายหญิงก็สูตรน้ำหนึ่งชั่วโมง
นี่เลย ค่ะ
โอ้โหปะทะกันละรับรองเลยครับ
หักหักตรงนี้เนาะหักตรงนี้แล้วก็ดื่มนะคะหนึ่ง
อ่าหักแล้วดื่มเลยหรือผสมในกาแฟก็ได้กาแฟร้อนกาแฟเย็นก็ได้นะครับ
หนึ่งหลอดหนึ่งชั่วโมง ค่ะเป็นสมุนไพรใช้ได้
เซตนี้นะครับเซตนี้สุดคุ้มนี่นะครับ
ราคานะคะสิบสองหลอดราคา หนึ่งพัน บาท นี่สิบสองหลอดราคา หนึ่งพัน บาทสนใจก็สอบถามคุณอาใช่สิบสองครั้งก็โอ้โหเหนื่อยแล้วนะ
ทานได้ถึงสิบสองครั้ง สิบสองครั้ง ถ้าสนใจ
ครั้งนั้นประทับใจแน่นอน
เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนี่
ค่ะ
ติดต่อประสานกับกังฟูได้โดยตรงเลยครับเวลาไหนก็ได้ปรึกษาก่อนก็ได้ถามก่อนก็ได้อยากจะรู้ข้อมูลอะไรมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งกว่านี้อีกให้ลึกซึ้งกว่านี้อีกดับเบิลแม็ก
ค่ะ
พลัสแคปซูลนะครับมีสามสิบแคปซูลมีหกสิบแคปซูลมีดับเบิลแม็กพลัสสูตรน้ำ
ค่ะ มีโปรโมชั่นอะไรบ้างก็ถามคุณอาได้อืม
นะครับ โปรโมชั่นอะไรมาถามได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่ถามได้เลยครับ
ค่ะ แล้วก็ร่วมส่งคำถามเข้ามาในรายการก็ได้นะคะแล้วก็
ครับสำหรับวันนี้
ช่วงสุดท้ายนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านสำหรับทุกๆการติดตามด้วยที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
แล้วก็ ให้ขอให้ขอให้พึงรักษาสุขภาพรักษาความสมดุลร่างกายของตัวเองเพื่อครอบครัวแล้วก็เพื่อคู่ครองของตัวเองสำหรับคืนนี้นอนหลับแล้วก็ฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ